สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นอกจากจะเป็นสถานที่นวดแล้วยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรภูมิปัญญาไทยพื้นบ้านด้วยนะครับ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราพาไปที่โอฬารนวดแผนไทยกันครับ อาจารย์แนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับผมโอฬารชูเกียรติสกุล เจ้าของโอฬารนวดไทยหรือแหล่งเรียนรู้ด้านภูมิปัญญาไทยกับการดูแลสุขภาพ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้าน ด้านธรรมชาติและจักรวาลของกระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์แผนไทยของกระทรวงสาธารณสุข นะครับวันนี้ เราคงจะมาคุยถึงเรื่อง <coughs> มิติสุขภาพ จริงๆแล้วโอฬารนวดไทย <coughs> เราขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาบุรีรัมย์ แล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นส่วนหนึ่ง ของมรดกโลกเราใช้คำว่าโอฬารนวดไทยเบญจศาสตร์ คำว่าเบญจศาสตร์มันมีอยู่ห้ากิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่งคือการตรวจการดูแลรักษา กิจกรรมที่สองคือการกดการบีบการคลึงเขาเรียกว่าการนวดกิจกรรมที่สามคือการนวดน้ำมันการทรีทเมนต์ กิจกรรมที่สี่คือการการ ประคบสมุนไพรการอบสมุนไพรกิจกรรมที่ห้า เป็นตัวที่ห้าของเบญจศาสตร์คือการการได้ได้ดัดได้ดึงได้ยืดได้เหยียดพอครบกระบวนการนี้เขาเรียกว่าการปรับสมดุลร่างกาย ครับ
มาที่นี่มีทุกอย่างเลย
มาที่นี่ได้ได้มิติทุกอย่างเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเรื่องของอาหาร เราจะกินอาหารให้เป็นยาหรือจะกินยาเป็นอาหาร คำว่าท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหรือท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มันจะมีเรื่องของอาหารมามาเป็นหลัก แล้วก็การนวดมันเป็นตัวเสริม คำว่านวด นวดคือการกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือดและลมในร่างกาย ถ้าเลือดลมในร่างกายมันไหลเวียนดี สุขภาวะสุขภาพก็จะดีไปในตัวด้วย
แล้วมาที่นี่เริ่มต้นยังไงฮะ
เริ่มต้นจริงๆเนี่ยต้องโทรมาประสาน
ครับ
โทรมาประสานจองคิวนวด หรือจะมาพักมีโฮมสเตย์
ครับ
มีโฮมลอด นะครับ สำคัญที่สุดคือคือเราต้องจองคิวก่อน
ครับ
ถ้าไม่จองคิวบางทีมาก็ผิดหวังเพราะบางทีมันมีจองคิวยาว ยาวข้ามปีก็มีแต่พอดีช่วงนี้มันมีภาวะโควิด เราก็จำกัดจำนวนคนที่จะเข้ามา ปีนี้มีจองคิวอยู่สิบแปดคณะทัวร์ เราก็ต้องดูว่าทัวร์ไหนที่มีคนไม่เยอะเราอาจจะรับไม่เกินไม่เกินสิบสองถึงยี่สิบคน สูงสุดเรารับได้ยี่สิบคนที่มากินมานอนมาพักจะหนึ่งคืนสองคืนสามคืน นะสองคืนสามวัน ก็มีกิจกรรมในการกิจกรรมทั้งหมดไม่ว่าการดูแลสุขภาพไม่ว่าการการดูแลเรื่องอาหาร มาที่นี่มันจะมีมิติสุขภาพในเรื่องการส่งเสริม
ครับ
ที่มีความชัดเจนโดยเราใช้ใช้มิติทางวัฒนธรรมหรือว่า เรื่องของ ทุนทางสังคมทุนทางวัฒนธรรมในในการส่งเสริมสุขภาพอาหาร อาหารที่ใช้ เราจะใช้ในส่วนหนึ่งที่ผสมส่วนผสมของสมุนไพร ตอนนี้กระแสของกัญชากำลังมาแรง เราก็ใช้ส่วนที่เขาปลดล็อกทางกฎหมายแล้วเอามาใช้เป็นเป็นอาหารในการปรุงอาหารไม่ว่าจะเป็นแกงเป็นต้มยำทำแกงทุกอย่างเราจะใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ใส่เรื่องของกัญชา นะยกเว้นช่อดอก เราใส่ตั้งแต่รากแม้แต่น้ำมัน น้ำมันซึ่งจะพูดไปหลังว่าน้ำมันที่นวดเราก็ใส่ใส่ส่วนของรากกัญชา นะครับ น้ำชาที่ต้มกิน ทุกคนมาก็จะได้มิติตรงนี้ทั้งหมด
ครับ
อาหารทุกอย่าง กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ที่เข้ามาสัมผัสการนวดเราก็จะให้กินอาหารพื้นบ้านอย่างลักษณะอย่างนี้
ครับผม
ครับ
ครับผมพูดถึงการนวดครับนวดที่นี่เข้ามาเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เอ่อเข้ามาตอนแรกจะมีอะไรบ้างครับ
อ๋อจริงๆมานวดที่นี่ปั๊บเนี่ยก่อนอื่นเราจะให้แช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพร การแช่เท้ามันจะมีประโยชน์ในเรื่องของหนึ่งการกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือดและลมสอง มันดึงสารพิษออกจากร่างกาย สามตัวที่สามดึงไฟฟ้าสถิตคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยถ้าได้ได้แช่เท้าบ่อยๆมันจะทำให้มิติสุขภาพเราดีขึ้น
อืม
นะสุขภาพดีเนี่ยมันไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง
อืม
ทำเอง
ครับ
นะครับในกระบวนการแช่เท้าเราใช้ครั้งละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แช่เท้าเสร็จเราก็จะเข้าไปนวด เราจะนวดเท้าด้วยนวดเท้าก่อนก็ได้หรือพอไปนวดไม่นวดเท้าเราก็นวดในการปรับสมดุลร่างกาย ถ้านวดสุขภาพก็คือการนวดที่เฉยธรรมดาไม่มีการประคบไม่มีการนวดน้ำมันแต่ถ้านวดปรับสมดุล เป็นการบำบัดร่างกายโดยโดยอัตโนมัตินะมีการนวดมีการนวดการนวดน้ำมันการประคบการอบสมุนไพร นะแล้วก็การดัดดึงยืดเหยียดพวกนี้เขาเรียกว่าการปรับสมดุลร่างกายเพื่อให้ร่างกายเรามีการไหลเวียนของเลือดและลมที่ดี
ครับผม
ครับ
ถ้าถ้าถ้าจะมาเต็มคอร์สนี่ใช้เวลา ประมาณ
ครั้งหนึ่งเวลาประมาณสองถึงสองชั่วโมงครึ่ง ต่อครั้ง
ครับผมก็ได้มาแบบบรรยากาศสบายๆแล้วก็นวด
สบายสบายครับแต่ต้องโทรจองก่อน
ผ่อนคลาย ครับผม
โทรจองก่อน
ถ้าไม่โทรจองก่อนก็จะอาจจะเต็ม
อาจจะเต็มก่อนเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้เราก็จำกัดจำนวนพนักงานที่เข้ามานวด
รายวัน ครับผม
เราก็รับตอนนี้เอาพนักงานมาไว้ไม่เกินแปดคน
ครับผม
แต่ถ้ามีทัวร์เข้ามาลงปั๊บเราก็ได้ได้มาถึงสิบกว่าคนได้ครับ
ครับผมศาสตร์การนวดของที่นี่เป็นยังไงครับ
เอ่อที่มันเป็นอัตลักษณ์ของโอฬารนวดไทย มันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะเฉพาะ เป็นนวดร่างกายมีการนวดมีการกดจุดรักษามีการบำบัดอาการที่เป็นแล้วก็ดัดดึงยืดเหยียดนวดครั้งหนึ่งไม่หายเราอาจจะมีเวลาที่นัดต่อกัน
อืม
ครับ
มีอาการหนักๆที่เคยมานวดแล้วแบบดีขึ้นหายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเยอะเลยครับเอ่ออย่างเช่นในกรณีที่ที่ กระดูกทับเส้น นะครับกระดูกทับเส้น บางทีตกจากที่สูงอุบัติเหตุ เดินไม่ได้มาบำบัดที่นี่ส่วนมากก็จะดีขึ้น
อืม
เราไม่บอกว่ามันหายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันดีขึ้น
ครับ
จากอาการที่บำบัด บำบัดแล้วเรามีน้ำมันนวดน้ำมันนวดนี่เราจะใช้น้ำมันของสมุนไพรสิบสองสิบสามชนิดรวมถึงส่วนของรากต้น กัญชา แล้วก็ เราจะมีส่วนที่เป็นน้ำมันจากจากสัตว์
อืม
เอามาใช้ในการบำบัดตรงนี้มันจะเกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อได้เร็ว นะแล้วเวลาเรานวดหนักๆแรงๆไปเนี่ยพอนวดน้ำมันแล้วก็ประคบด้วยสมุนไพรนี่มันจะไม่ระบม ไม่ระบมมันเป็นลักษณะเด่นของที่นี่
นอกจากนวดแล้วที่นี่ยังมีโฮมสเตย์ด้วยใช่ไหมครับใครที่
มีโฮมสเตย์โฮมสเตย์นี่การมาพักโฮมสเตย์มัน มันไม่สะดวกไม่สบายก็จริงแต่ว่า บรรยากาศมันได้ หนึ่งมันอยู่ใกล้ป่า สอง เอ่อเหมือนเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เป็นส่วนหนึ่งเป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็จะทำกิจกรรมอะไรแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็นำทำกิจกรรม เพราะที่นี่มันมีทั้งทั้งการนวดทั้งการบำบัดเรื่องการนวดนี้เสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของ สวนผักพื้นบ้านและและสวนสมุนไพรซึ่งสามารถจะเดินดูปรับเปลี่ยนเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
ครับ อืม
ครับ
เดินดูสมุนไพรนี่สามารถที่จะมาขอความรู้จากอาจารย์ได้ด้วย
ได้ได้ตลอดเวลาได้หมดเลยครับไม่มีปิดกั้นสมุนไพรที่ที่เรามองเห็นเนี่ยเราสามารถปรับนำไปใช้ได้เลย
ครับผม
ครับ
อ่าฮะเรียกว่ามาที่นี่ครบเครื่องเรื่องสุขภาพจริง
ใช่เขาเรียกว่าสมุนไพรครบวงจรมีการปลูกการดูแลรักษาการเก็บผลผลิตการผลิตยาและการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับผม ครับ
มาที่นี่เราพยายามจะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเรียนรู้ก็นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์
ครับ
ครับ
นะฮะไหนๆมาที่นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี เอ่อพาไปดูนะครับหลายๆมุมนะฮะ
สิ่งที่จำเป็นเพราะว่าที่นี่มันเป็นอาหารและยา
ครับผม
เป็นอาหารและยา
ครับผมแล้วตอนนี้ยิ่งทำในเรื่องของ ภูมิปัญญามรดก ของของประเทศด้วย
ครับเราทำตอนนี้เราเพิ่งขึ้นทะเบียนมรดก
ของโลกด้วย
พืชกัญชาให้เป็นมรดกภูมิปัญญาของคนบุรีรัมย์ เสร็จแล้วก็พอหลายๆจังหวัดมารวมกัน โดยมีนักวิจัยทางสถาบัน การศึกษาหลายๆสถาบันเข้ามารวมกลุ่มเพื่อจะทำขึ้นให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแต่สำคัญที่สุดเราจะใช้แต่สายพันธุ์ของของไทยสายพันธุ์ไทยก็หลักๆก็มีอยู่สี่สายพันธุ์ แต่หลักๆคือเราใช้พันธุ์หางกระรอก หางกระรอกโดยเฉพาะเรามาปลูกบุรีรัมย์มันเป็นพื้นถิ่นของภูเขาไฟ ตอนแรกเราจะใช้คำว่า หางกระรอกภูเขาไฟหรือหางกระรอกลาวาภูเขาไฟแต่ว่า ไอ้เขตที่มันไกลภูเขาไฟมันก็เป็นของบุรีรัมย์เราก็เลยขอใช้คำว่าหางกระรอกบุรีรัมย์ ครับ
ครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อไป
ใช่ใช่อันนี้ต้องต้องปรับเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ตามการเรียนรู้ไปเพราะว่าสมุนไพรตัวนี้มันมีประโยชน์มากมาย
ครับ ครับ
อาจารย์เคยเขียนบทความเมื่อปีสามสองเขียนว่าผักพื้นบ้านอาหารสมุนไพรคือตัวนี้เลย คือกัญชานี่แหละ
อืม ครับผม
ครับ
อ่า
แต่ตอนนั้นมันยังผิดกฎหมาย
ครับ
ตอนนี้ใบกิ่งก้านต้นและรากมันปลดล็อกแล้วเราเหลือแต่ช่อดอก
เพราะฉะนั้นก็แน่นอนฮะมาเติมเต็มความรู้ที่นี่ได้นอกจากจะดีในเรื่องของสุขภาพยังได้ความรู้ไปเรียกว่าเป็นการต่อยอดความรู้ให้กับตัวเองด้วย
ใช่ใช่
รักษารักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
คือคืออัตลักษณ์ตรงนี้หาหาได้ทุกพื้นถิ่นแต่ว่าถ้าไม่มีความเจนณเวลานี้ต้องเป็นบุรีรัมย์เท่านั้น
ครับและที่สำคัญต้องเป็นที่นี่ด้วย
ใช่
ครับผม
ต้องเป็นที่นี่
ใครที่สนใจนะครับมาที่นี่ต้องทำยังไงติดต่อที่ไหนครับ
อ่าประสานมาโดยตรงครับในเพจโอฬารนวดไทยบุรีรัมย์
ครับ
หรือว่าติดต่อเบอร์เอ่อศูนย์แปดหนึ่ง สองหกหกศูนย์เก้าห้าสอง อันนี้เบอร์เบอร์อาจารย์โอฬารเองครับ
ครับผมก็หรือว่าจะสอบถามเรื่องอื่นๆก็ได้นอกจากจะจองคิวหรือว่ามาอาจจะจองจองโฮมสเตย์แล้วก็มาเรียนรู้นะครับก็สามารถคุยกับอาจารย์ได้เลย
ได้ได้หมด ใช่ครับบางคนมาพักเป็นเป็นครึ่งเดือน
ครับ ครับ
มาเรียนรู้มาเรียนเรื่องนวดด้วย
ครับ
มาพักเป็นเดือน
อืม
แล้วก็ได้ทุกอย่างกลับไป
ครับผม
นะครับ
นอกจากเรื่องมานวดแล้วถ้าคนอยากมาเรียนรู้ศาสตร์ด้านนี้นะครับ
อ๋อเข้าเข้ามาเรียนเรื่องเรื่องนวดไทยได้เลย
ครับผม
มาเรียนรู้ตั้งแต่ เรียนเพื่อเป็นพนักงานนวดหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงหรือว่าจะเป็นหมอนวดที่สามารถบำบัดอาการสิบอาการได้คือสามเจ็ดสองหรือจะเรียนแปดร้อยชั่วโมงก็แล้วแต่
ครับ
เราที่นี่เราสามารถผลิตหมอนวดได้เยอะนะได้เยอะแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับผม
อืมอาชีพนี้ ไม่จำเป็นต้องต้อง เวลาสอนเราสอนคนไม่รู้หนังสือคนจบปริญญาเอก เราสอนเหมือนกัน
ครับ
แต่ทักษะที่นำไปใช้จะต่างกัน
ครับ
ความลึกความชัดเจนของการนำไปใช้การอธิบาย
อ่าฮะ
คนที่ที่ที่จบปริญญาเอกก็จะมีความความแตกต่างในการอธิบายได้เยอะขึ้น คนที่ไม่จบการศึกษาอะไรเลยจบไปปไม่จบปสี่ก็มีก็ยังมาเรียนยังเป็นหมอที่เก่งได้
ครับ
ครับ
ครับได้ข่าวว่าอาจารย์กำลังทำเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยควบคู่กันไป
อ๋อพอดีมีอาจารย์ มีลูกศิษย์ที่เป็นอาจารย์สอนอยู่ ที่ราชภัฏดร.ปรัชญา ชุมแวงวาปีเนี่ยเขาจบวิชาการกีฬามา แล้วก็นำนักศึกษามา ไม่ว่านักศึกษา วิชาการกีฬาหรือว่านักศึกษาพละศึกษา เข้ามาเรียนรู้เรื่องนวด แล้วก็ตอนนี้ทางกรมกรมการแพทย์ทางเลือกหรือกรมการแพทย์ แผนไทยเนี่ย กำลังจะคุยกันเรื่องเรื่องจะอบรมระหว่างหมอพื้นบ้านกับวิทย์กีฬาเนี่ยเอามาผสมผสานเขาเรียกการแพทย์ผสมผสานซึ่งมันเป็นทางเลือกหนึ่งของการดูแลสุขภาพ มันมีความจำเป็นของของ ของมิติของชีวิตของคนในแต่ละวัยแต่ละวัน นะนักกีฬาบางคน อันนี้เข่ามีปัญหาจะผ่าตัด หมอให้ผ่าตัดอย่างเดียวแต่พอมานวด มันก็ดีขึ้นไม่ได้ผ่าตัดเขาจึงมาฝากตัวเป็นศิษย์และเอานักศึกษาวิทย์กีฬาในมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เข้ามาเรียนรู้ด้วยไม่ว่า วิทย์กีฬาหรือว่าพละศึกษา ซึ่งซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เราอยากให้ให้เด็กรุ่นใหม่ได้สืบสานกิจกรรมตรงนี้ระหว่างวิทย์กีฬาเทคโนโลยีตรงนี้กับกับหมอพื้นบ้าน
ครับผม ครับ
นะครับ
เรียกว่าพอเอามาจูนกันได้มันก็จะยิ่งเติมเต็มหรือว่าการการ ทำให้ศาสตร์ด้านนี้มันยิ่ง
ใช่มันมันมีความหมายมากขึ้น
เพิ่มพูนขึ้น
มันเติมเต็มมากขึ้นมันสามารถจะดูแลพึ่งตนเองได้มากขึ้นถ้ามันเกิดการปิดประเทศมันไม่ได้มีมีโรคภายนอกที่เข้ามามาร่วมกับประเทศเรา ในสมัยโบราณเขาก็เอาเอาหมอพื้นบ้านเนี่ยดูแลตัวเอง ฉะนั้นถ้าเราเอาสถาบันการศึกษาเข้ามาเอาวิทย์กีฬาเข้ามากับกับเรื่องของหมอพื้นบ้าน เอ่อมันสามารถจะพึ่งตนเองได้สุขภาพอย่างยั่งยืน ยั่งยืนครับ
ผลจะเป็นยังไงก็เร็วๆนี้น่าจะได้ติดตามกัน
ใช่
ครับ
เก่งไหม เก่ง ถ้าไม่ใส่แมสจะเห็นยิ้มหวานเลยในตัวนี้พอปล่อยมันจะโล่งเลยแล้วส่วนหนึ่งโทษนะเนี่ยเราจะตึงตัวนี้ อันนี้ไปมุมไหล่ ตัวนี้ลงไปรักแร้ อันนี้ลงไปร่องหน้าอก เห็นไหมมีคนลองแขน
นิว ความสุขของนิว
นี่ความสุขที่สุดคืออยู่ตรงนี้
เนี่ยไม่ออกเลย
นึกว่าบ่อยแล้วมันจะโล่งเลยอ่ะ
รู้ไหม
กดต้องสองข้าง
นั่นแหละตรงตรงนั้นแหละจุดสำคัญ ที่เดียวมาแล้ว
ดีมือเบาๆ
ไม่มันพอนั่นเสร็จมันจะสบายคลายแล้วมันจะคลายโล่ง
โล่ง
เนี่ยตัวนี้ไปหมดลงมานี้ลงไหม
เลย
ลงแขนมานี้ ไปกระบอกหลังไหม ไปนี่นี่ เดี๋ยวเสียงออกไหม อืม เราไปหมด
หน้าตาหน้าฟินอันนี้เขาเรียกฟิน
นี่พอปล่อยแล้วมันจะไป ปีนเลยแหละ จะทำท่า หน้ายิ้มนี้จะมีคนกล้ามานวด
ยิ้มแบบ
จริงเหรอ
มันต้องยิ้มอย่างเดียว
เห็นไหมอาจารย์บอกแล้วอาจารย์กดดีแล้วนะหัว
มันจะมีความสุขเลยมันจะเป็นอย่างนี้นี่
เป็นมิติที่แตกต่าง
ยิ้มมีความสุขดู
แล้วแล้วคืนฝันดีไหม เนี่ยจะได้ลงไปลงไปแล้วจะได้ลงไปร่องหน้าอก
อันนี้ไม่รู้สึกแล้วคือ
หมดแล้วไฟหมดแล้ว
ไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดไปหมด
ความรู้สึกเจ็บไฟหมดแล้ว
ใช่มันจะเป็นตอนแรกๆนะแรกๆอยู่
นี่ตึงเลย เนี่ยกดโชว์แล้วก็ไล่ยืดเหยียดกด เหยียดให้ดูท่าท่านั้นเลยแต่จะคุย แค่เสร็จ อืมเป็นยังไง
หลังที่ดียังไม่หมด
สบายเยอะเยอะมีเยอะอันนี้จังก็หลายอันหลายท่าเนี่ย
ยังไม่หมดอีกนะ
อันนี้จะเอาซินโดรม
ไม่หมดอีกเหรอ
ไงสบายนะ อาจารย์จะบอกเนาะโอเคเนาะบอกไหนบอกเลย เดี๋ยวจะเราบอกให้มากกว่านี้นะครับ
ร้าวไปไหลไปแขน
ดี
ร้าวไปหมดเลยที่ปวด
จะไปแก่แก่แก่
ถ้าเรานวดเก่งเนี่ยเรานวดท่าไหนก็ได้ กดตัวนี้ก็ร้าวลงเหมือนกัน
มาเลยครับ
ลงไปหมดเลยเนี่ยลงไปหมด
เอาบทเพลงมาอาจารย์นี่พอแล้วนี่พอแล้ว
เวลานวดปั๊บเนี่ยห้ามเลยติ่งหูไปข้างหน้าแค่นั้นเองดังนั้นนวดได้หมดเลย
อยากคุยกันนี้พออาจารย์ได้ ได้กดได้แต่ว่า เราไม่หน่อย
อืมก็เลย
เลยติ่งหูเป็นเส้นเลือด
อ๋อ
ดีที่สรุปเลยหลับหลับแรงตายครับช็อกเลย
น้ำหนักตัวนี้ลงไปเนี่ยในสุดยอดของการกด เนี่ยตัวนี้
ร้องเลยนะ
เนี่ย ตัวนี้ถึงข้อเท้าไหม ถึงข้อเท้าลงไปเข่าไปข้อเท้าทั้งหมดนี้ถ่ายน้ำหนักเนี่ย เวลากดเราไม่จำเป็นต้องใช้นั่นอย่างเดียวใช้น้ำหนักตัวช่วยนี่จะตึง
สบายไหม สบายไหมคลายไหม
ตึง
ดูหน้ายังไม่บอกเลย
นะคนพอตัวโตๆเราจะต้องกดอย่างนี้ถ่ายน้ำหนักเนี่ยเอากล้ามเนื้อให้มันยืดดึงลงไปเยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีตรงนี้เนี่ย
โอเคครับ ไปข้างหน้า
มันจุดรวมของน้ำหนักทั้งหมดน้ำหนักตัวเรา
ไปเลยแต่เยอะเลย
พอเรากดตัวนี้จะวิ่งไปถึงข้อเท้าเลย
ได้นะเก่งเนาะ
ถึงไหม เนี่ยวิ่งลงไปถึงข้อเท้าอาการปวดหลังปวดเอว
โอ้คนหลังเจอหน้าผู้หญิง แต่ไม่มีช้านะครับ
ปวดเข่ามันก็จะดีขึ้นทันทีเลย
การขาออก
เนี่ยกด นับคลายน้ำหนักกดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเน้น
โอเค ไปนี่ก่อนนะ ปึ๊บป้า อีกอ๋อที่ได้นะครับที่ได้ใช่ไม่ไม่หมดนะ
แล้วก็ปล่อย เนี่ยมันมันจะต่างกันส่วนตัวนี้ตัวนี้ และเวลาปวดเข่า
ก่อนที่
ปวดเข่านี้เรากดตัวนี้มันจะเข้าไปในสะบ้าหัวเข่า ใช่ไหม
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าเนาะ ตัวนี้แหละ
เออตัวนี้ครับ
นะตัวนี้จะเข้าวิ่งไปสะบ้าหัวเข่าพอกดตัวนี้มันมาถึงข้อเท้าถึงไหม
ต้องขาแล้วมามีเสื้อ ไปที่ไหนเลย ก็ไปแต่ข้างหน้าแต่ข้างหน้า
ถึงไหม
ปึ๊บไป
ถึงไหม เนี่ยเนี่ยไปข้อเท้าไปหลังเท้าถึงไหมครับ
ไม่ถึงครับต้องต้องแรงๆนะ
ไม่ถึงเนาะ ต้องแรงๆเนี่ยอย่างนี้จะถึงเนี่ย
มันเยอะ อีกครั้งนะครับผม
แต่ครับ
เนี่ยตัวนี้จะถึง
หนึ่งสองไป
อ่าเนี่ยตัวนี้วิ่งไปหลังเท้าข้อเท้าใช่ไหม
ไป
ครับ
เนี่ยอันนี้อาจจะไปถึงปลายนิ้ว เนี่ยฉะนั้นเวลาเรากดปั๊บถ้าถ้าเข่าเราติดหรือเข่าตึงระวังเนาะมาอย่างนี้
ครับ
ครับ
ไล่มาตัวนี้นี่ตัวนี้มันตึงแล้วนี่เวลาเรากดปั๊บใช้กดอย่างนี้มันไม่ถึงเราใช้
นี่แบบ ขึ้นมาพี่ นี่แบบนี้นะครับ
นิ้วมือวางนี้ ใช้อุ้งมือกดอย่างนี้เข้าไปในเข่าไหม
สบายนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันเลยใช่ไหม
ครับ
มัน
ทำนะครับ
อันนี้มัน
ครับ
เนี่ยพอปล่อยแล้วมันจะคลายแล้วขยับนิดหนึ่งกด อันนี้เข้าไปในสะบ้า ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นตะคริวตัวนี้เรากดตัวนี้นี่
เอาไหม
เจ็บไหมมันเลยใช่ไหม
ลองไหม เป็นไหมเป็นไหมอาจารย์จัดการให้ วันนี้ก็ชอบแบบนี้แหละอาจารย์
เนี่ยนี่ตัวนี้นี่นี่ นี่ตึงหมดเลยนี่ตึงถ้าเป็นตะคริวขานี่กดนี้นี่ติดหมดเลยนี่นี่ที่
ครับ
เสร็จแล้วครับผมผมครับ
เป็นนี่ นี่นี่ตัวนี้
เดี๋ยวเราตรงนี้ก็ได้
นะ อ่ะเอาไล่
ขึ้นไปบ่อยไหม
ให้จบ เอ่อถ้ามันมีกลุ่มสนับสนุนไม่ว่ากลุ่มทุกภาคส่วนและองค์กรรัฐและเอกชนเนี่ยลองเข้ามาดูแลบ้านเรา ที่นี่คือเราไม่ใช่เขา นะไม่ใช่เขา แล้วก็มันอยู่ใกล้เมืองใกล้สนาม ฟุตบอลสนามแข่งรถ ถ้าใครอยากมาบุรีรัมย์หนึ่งวันช่วงเย็นจะไปดูฟุตบอล ช่วงสายๆก็มานี่ หรือที่นี่เราก็มีโฮมสเตย์ อยู่แบบกันเองมีอาหารกินอาหารพื้นบ้านผักพื้นบ้านอาหารสมุนไพร มีการดูแลแบบธรรมชาติดูแลแบบองค์รวม แล้วมีการบำบัดโดยใช้วิธีการนวดไทยกับกับน้ำมันสมุนไพรพวกนี้มันจะทำให้ให้ประเทศเราสามารถพึ่งตัวเองได้ถ้าชุมชนในสังคม สามารถพึ่งตัวเอง